ยินดีต้อนรับสู่จักรวาลข้างเตียง คืนนี้เราจะดำดิ่งสู่จุดที่ฟิสิกส์หยุดทำงาน หลุมดำมิติที่ ห้า ดรนิรันดร์จ้องมองหน้าจอมา สาม วันแล้ว การแจ้งเตือน Singularity Event ครั้งที่ สี่ ดังขึ้นจากระบบดาวคู่ที่ไกลออกไป
มันไม่ใช่หลุมดำปกติ มันไม่ได้ดูดกลืน แต่มันแผ่ขยาย โครงสร้างของอวกาศเวลาผิดรูปไปหมด
นี่คือการสื่อสาร ไม่ใช่การทำลาย นิรันดร์กระซิบในห้องวิเคราะห์ที่ว่างเปล่า มีเพียงเสียงฮัมของเครื่องมือ ทีมงานสั่งให้ยกเลิกภารกิจ แต่ความอยากรู้ของนิรันดร์ทะลุขีดจำกัดไปแล้ว เขาต้องรู้ว่ามันซ่อนอะไร
เขาติดตั้งแคปซูลสำรวจพิเศษ มันทำจากวัสดุที่ทนทานต่อแรงบิดเบือนของแรงโน้มถ่วงขั้นสูงสุด เป้าหมาย ข้ามพรมแดนที่มิติที่ สี่ สิ้นสุดลง เข้าสู่มิติที่ ห้า ในใจกลางของหลุมดำ แคปซูลถูกยิงออกไป มันเข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งสถานี ข้อมูลแรกที่ส่งกลับมาคือภาพขาวดำที่บิดเบี้ยว และเสียงความถี่สูงที่รบกวนการได้ยิน
นิรันดร์ปรับปรุงฟิลเตอร์ ภาพเริ่มชัดขึ้น มันไม่ใช่ดวงดาว แต่มันคือโครงสร้างเรขาคณิตที่เคลื่อนไหวได้ ถ้ามิติที่ ห้า คือการมองเห็นทุกมิติพร้อมกัน เรากำลังเห็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งใช่หรือไม่
สัญญาณแคปซูลหยุดไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาที สั้นจนเกือบวัดไม่ได้ จากนั้นมันก็กลับมาพร้อมข้อมูลที่มากเกินไป มิติที่ ห้า ไม่ได้ว่างเปล่า มันมีบางสิ่งที่ใช้แรงโน้มถ่วงเป็นภาษาในการสื่อสาร
เสียงความถี่สูงนั้นถูกถอดรหัส มันไม่ใช่สัญญาณรบกวน แต่มันคือเสียงของจักรวาลทั้งหมดที่กำลังสั่นพ้อง นิรันดร์รู้สึกหนักอึ้ง เขาได้รับรู้ถึงอดีต อนาคต และความหมายทั้งหมดในชั่วพริบตา เขาเห็นตัวเองตั้งแต่เด็ก เห็นการระเบิดของซูเปอร์โนวา และเห็นการตายของดวงอาทิตย์พร้อมกัน
แคปซูลถูกดึงกลับมาสู่สถานี มันว่างเปล่า แต่ในภายในเต็มไปด้วยควอนตัมเอนโทรปีที่สูงลิ่ว ความรู้ที่ได้มาทำให้เขามองโลกเปลี่ยนไป ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความว่างเปล่าอีกต่อไป
นิรันดร์รู้ว่าเขายังคงอยู่ตรงนี้ แต่ส่วนหนึ่งของเขายังคงสั่นสะเทือนอยู่ในความว่างเปล่าที่ ห้า มิติ
จักรวาลข้างเตียง ขอพาคุณกลับสู่ความจริง แต่จำไว้ว่าบางครั้งความจริงก็มีมิติที่มองไม่เห็น